ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ
หากคุณกำลังต้องการจะเติมเกมต้องนี่เลย เพจ Over Top Up บริการเติมเกมราคาถูกมีมากมายหลากหลายเกม มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี บอกเลยรีวิวโคตรแน่น ไป search กันได้เลย Over Top Up ได้ทุกแพลตฟอร์ม รายละเอียดตามนี้เลย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ
โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบด้วยกันนะครับที่ต้อนรับสู่รีทโอกันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบหก โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับก็มาดูเลยกันนะครับว่าในส่วนของคลิปนี้นะครับทุกคนที่เราจะทำการพูดถึงการเปลี่ยนแปลงของทุกสิ่งทุกอย่างนะครับทุกคนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปหลังการอัปเดตสำหรับวันนี้นะครับดูเลยกันนะครับว่า หลังการอัปเดตวันนี้นะครับทุกคนจะมีอะไรนะครับผมที่จะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่กันบ้างนะครับทุกคนว่าจะเป็นพวกแพ็คนักเตะต่างๆนะครับทุกคนหรือว่าตำนานใหม่ๆนะครับทุกคนก็มาดูด้วยกันนะครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงและสิ่งที่เข้ามาใหม่มีอะไรกันบ้างนะครับก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมนะครับก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงหลังการอัปเดตเป็นอะไรกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะทุกคนอย่างที่ทราบวันนี้นะครับว่าวันนี้เป็นวันพฤหัสนะครับทุกคนตัวเกมมีการปิดอัปเดตปิดปรับปรุงกันเหมือนเดิมนะครับทุกคนก็คือปิดตั้งแต่ช่วงเก้าโมงเช้าที่ผ่านมานะครับจะเปิดในเล่นในที่ประมาณบ่ายสามหรือว่า สิบห้านาฬิกาไม่รวมเวลาเลื่อนนะครับทุกคนถ้ามีการเลื่อนก็อาจจะเร็วกว่านั้นหรือไม่ก็อาจจะช้ากว่านั้นตามปกติอยู่แล้วนะครับก็เรามาดูสิ่งที่น่าสนใจกันบ้างแล้วกันนะครับทุกคนเริ่มกันที่ในส่วนของแพ็คนักเตะกันก่อนเลยแล้วกันนะครับทุกคนก็เรามาไล่เรียงกันไปทีละแพ็คเลยแล้วกันนะครับว่ามีแพ็คการเปลี่ยนแปลงอย่างไรกันบ้างนะครับ เริ่มกันที่แพ็คแรกนะครับเป็นแพ็คของ Epic National Midfielder ทุกคนมีตอตตินะครับคนพลาทินี่แล้วก็โทมัสโรซิกี้นะครับวันนี้ก็คือจะอยู่กับเราจนถึง วันจันทร์หน้านะครับและต่อมาคือในส่วนของ Showtime American League นะครับทุกคน มีทางฝั่งของซอนเฮอร์มินด้วยนะครับทุกคนอันนี้ก็จะอยู่กับเราจนถึงวันจันทร์หน้าเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนแพ็คที่หมดอายุในวันนี้นะครับคนเป็นแพ็คของ European Club Guardian นะครับมีเปเป้คนเป็นตำนานนะครับผมไมคอนนะครับผมแล้วก็เซอร์จี้นั่นเองนะครับที่จะ หมดอายุไปหลังการอัปเดตนะครับผมแล้วก็ในส่วนของแพ็คหมดอายุแพ็คที่สองนะครับเป็นแพ็คของ Showtime Super League นั่นเองนะครับวันนี้ก็ หมดอายุไปหลังการอัปเดตสำหรับวันนี้นะครับและแพ็คที่หมดอายุแพ็คที่สามนะครับคนเป็นแพ็คของ Epic J League นะครับทุกคนก็คือเป็นยูจิอันนี้นั่นเองนะครับผมที่จะหมดอายุไปหลังการอัปเดตสำหรับวันนี้นะครับแต่ก็ในส่วนของตำนานใหม่ๆที่ทุกคนอยากได้ทราบนี้นะครับว่าในฐานข้อมูลนะครับมีตำนานใหม่ๆอยู่เพียบเลยนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นตำนาน Epic ธรรมดาคนหรือ Epic Big Time นะครับวันนี้ก็คืออยู่ในฐานข้อมูล เยอะแยะไปหมดนะครับทุกคนต้องรอลุ้นเลยกันนะครับว่าตัวเกมจะหยิบยกตัวไหนเข้ามานะครับแต่ก็ในส่วนของตำนานคลาสสิกนะครับทุกคนนี่นะครับ ก็คืออันนี้ที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับคือเป็นรูปแบบที่เข้ามาให้เปิดแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนล่าสุดก็คือเป็นเปเป้นั่นเองนะครับ และเมื่อวานนะครับทุกคนตัวเกมได้มีการเปิดเผยรูปภาพวิดีโอนี้มาทุกคนเป็นรูปภาพของราชสีห์ทุกคนหรือว่าสิงโตนั่นเองนะครับก็เป็นไปได้นะครับว่าน่าจะเป็นคิวของซลาตันอิบราฮิโมวิชนะครับทุกคนที่จะ ถูกเพิ่มเข้ามาเป็นตำนาน Big Time ตำนาน World Classic นะครับทุกคนเป็นตัวใหม่นะครับที่จะถูกเพิ่มเข้ามาหลังการอัปเดตสำหรับวันนี้นะครับนั่นก็คือ เทพเจ้านะครับทุกคนซลาตันอิบราฮิโมวิชนั่นเองนะครับก็มีใครรอกันอยู่บ้างหรือมีใครอยากได้กันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับผมเองก็จัดแน่นอนครับทุกคนแล้วก็ต่อมาคือในส่วนของ Player of the Week นะครับวันนี้ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันนะครับคนสำหรับในปัจจุบันนะครับมี สอง รูปแบบด้วยกันนะครับเป็นการ์ดม่วงและการ์ดเขียวนะครับซึ่งหมดอายุไปวันนี้นะครับแล้วก็อันนี้ก็คือเงาของนักเตะแพ็คใหม่นะครับจะมีรูปแบบของการ์ดเขียวเข้ามาอย่างเดียวนั่นเองนะครับทุกคน ก็คือใน สาม เงานี้นะครับทุกคนเมื่อผมได้ทำการหาข้อมูลมานะครับก็คือมีหน้าตามาประมาณนี้ทุกคนคนแรกนะครับเป็นทรอยครับทุกคนตำแหน่งของกองหน้านะครับผมแล้วก็มีเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์ตำแหน่งของกองหน้าเช่นเดียวกันนะครับรวมไปถึง นิกวันเดอร์เมเดอร์นะครับทุกคนเป็นตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้าเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะนำทัพโดย สาม คนนี้นะครับส่วนคนที่เหลือนะครับเรามาดูการคาดการณ์คร่าวๆกันก่อนเลยกันนะครับคนนี้คือการคาดการณ์ของ Best Legend เอ เอ นะครับทุกคนให้ข้อมูลการคาดการณ์มาทั้งหมด สิบเอ็ด คนเลยด้วยกันนะครับนำทัพโดยเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์ครับทุกคนสกอตแม็กโทไม่ใช่ไม่ใช่สกอตครับทุกคนเป็นบรูโน่ฟ r นันเดสนะครับ มีคาโนกูนะครับทุกคนกวาดิโอนะครับผมมีนิกนะครับผมแล้วก็มีโอยาซาบาวนะครับ อ่าแล้วก็เพิ่มเติมตามนี้เลยทุกคนก็เล็งใครไว้บ้างอยากได้ใครกันบ้างคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับส่วนแพ็กแจกฟรีตรงนี้ทุกคนเป็น Showtime ของ National Team นะครับ ทั้ง Showtime นะครับทุกคนแล้วก็ในส่วนของไฮไลท์นะครับนี่ก็คือหมดอายุแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับรูปแบบของนักเตะแจกฟรีนั่นเองนะครับก็คือสิ้นสุดแล้วหมดอายุแล้วเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับ ส่วนแพ็คที่มีมาและฟรีโดยเทมดาวนะครับทุกคนก็คือมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของซุปเปอร์ลีกลีกต่างๆนะครับทุกคนส่วนการ์ดไฮไลท์ของนักเตะเด่นๆนะครับทุกคนอยู่กับเราอีกสองสัปดาห์นะครับ ต่อมานะครับทุกคนเรามาดูส่วนของแพ็คเหมาต่างๆกันบ้างแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับในส่วนของแพ็คเหมานะครับวันนี้ก็คือเรามาดูกันนะครับว่าเหลือวันและเวลาถอยหลังนะครับทุกคนเท่าไหร่กันบ้างนะครับเริ่มมาที่ National Legend นะครับเหลือเวลาหนึ่งร้อยสี่สิบวันนะครับ เป๊ปกวาดิโอลาเหลือเวลาอีกเจ็ดสิบเจ็ดวันครับทุกคนอันนี้ก็คือไล่เรียงวันหมดอายุให้คร่าวๆแล้วกันนะครับ ต่อมานะครับทุกคนเป็นในส่วนของ เอ ซี มิลานนะครับทุกคนเหลือเวลาอีกห้าสิบหกวันนะครับทุกคนแฟรงค์ไรการ์ดเหลือเวลาอีก สี่สิบสองวันนะครับก็อย่าลืมไปจัดกันได้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาทุกคนเป็นทางฝั่งของ เอฟ ซี บาร์เซโลนาทุกคนแล้วก็มีฟาบิโอนะครับ อันนี้คือบาร์ซ่าเหลือเวลายี่สิบเอ็ดวันนะครับทุกคนฟาบิโอเหลือเวลาเจ็ดวันนะครับแล้วก็สองแพ็คที่อยู่กับเรายาวนานนะครับทุกคนคือเลโอเนลเมสซี่กับลามินยามาลนะครับเหลือเวลาอีกสองร้อยห้าสิบเก้าวันเลยด้วยกันนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับแพ็คนักเตะต่างๆแล้วก็แพ็คเหมาต่างๆนะครับทุกคนแล้วก็ทางฝั่งของภารกิจนะครับทุกคนก็คือตอนนี้นี่ครับภาพของแคมเปญบราซิล and England นะครับก็คือหมดอายุแล้วหลังการอัปเดตวันนี้นะครับส่วน ไอที่เหลือคือจะเป็นลีก eFootball นะครับทุกคนแล้วก็ Step Up นะครับอันนี้คือจะอยู่กับเราอ่ายังอยู่นะทุกคนก็คืออยู่กับเราให้สามารถได้ทำภารกิจกันได้ต่อเนื่องเลยนะครับก่อนจะไปเข้าอีเวนต์กันนะครับทุกคนเรามาดูกติกาของ Next Gen สองพันยี่สิบห้า กันบ้างกันนะครับอย่างที่ทราบดีนะครับว่าตอนนี้คืออยู่ในช่วงของการแข่ง Next Gen นะครับทุกคน ก็คือมีกฎกติกาทั้งหมด หก กติกาเลยด้วยกันนะครับทุกคนเป็นกฎในการใช้การแข่งขันนะครับทุกคนก็คือ Best of สามนะครับเป็น mobile แปด นาทีนะครับคอนโซล สิบ นาทีนะครับใช้ดีมทีมไทยลีกกันทุกคนแล้วก็จัดอันดับ สิบเอ็ด ตัวจริงต้องมีผู้เล่นสัญชาติไทยนะครับนี่ก็คือกติกาคร่าวๆนะครับทุกคนก็มีใครไปสู่รอบสุดท้ายกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ และก็ต่อมาเรามาดูส่วนของอีเวนต์ต่างๆกันบ้างเลยกันนะครับทุกคนเริ่มมาที่อีเวนต์ที่เล่นกับบอทหรือเล่นกับ เอ ไอ กันก่อนเลยเลยกันนะครับสำหรับอีเวนต์ที่มีการเปลี่ยนแปลงสำหรับวันนี้นะครับอันแรกคืออีเวนต์ของ European Club Championship นะครับและก็ต่อมาอันที่ สอง ก็คือเป็นอีเวนต์นะครับทุกคนของ English Club นะครับเป็นรูปภาพของ Manchester United นะครับวันนี้ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงหลังการอัปเดตสำหรับวันนี้นะครับแล้วก็ต่อมาอันที่สามนะครับเป็นอีเวนต์ทัวร์ของ National Team นะครับวันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันนะครับทุกคนสำหรับหลังการอัปเดตในส่วนของวันนี้นะครับ และต่อมาทุกคนเรามาดูในส่วนของอีเวนท์ที่เล่นกับคนหรือว่าเล่นกับ User กันบ้างนะครับสำหรับอีเวนท์ที่เล่นกับคนหรือว่าเล่นกับ User นะคนก็มีการเปลี่ยนแปลงพอสมควรนะครับเริ่มมาที่อันแรกก็คือเป็น อีเวนต์ทัวร์ของ National Team ทีมชาติอังกฤษนะครับวันนี้ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงนะครับคนสำหรับอันแรกของอีเวนท์ที่เล่นกับคนหรือว่าเล่นกับ User นะครับ ต่อมาอันที่ สอง คือเป็นอีเวนต์ของ Challenge Event Elite Club นะครับทุกคนเป็นรูปภาพของ Manchester United เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็อันสุดท้ายก็คือเป็น สาม วี สาม นะครับทุกคน COOP Team Play Fun นะครับวันนี้ก็คือมีการ เปลี่ยนแปลงไปหลังการอัปเดตสำหรับวันนี้เช่นเดียวกันนะครับทุกคน ประมาณนี้เลยกันนะครับ แล้วก็ในสองแคมเปญที่หมดอายุไปนะครับคือแคมเปญของ Brazil and England National Team Campaign นะครับทุกคนอันนี้ก็คือมีการอ่าหมดอายุทุกคนสิ้นสุดแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วย Daily Game ด้วยกันนะครับคนสำหรับ Daily Game นะครับก็อย่าลืมเข้าไปซัดจุดโทษกันด้วยเลยกันนะครับทุกคนเพราะว่าของรางวัลนะครับรอเสิร์ฟพวกเราอยู่เพียบเลยนะครับ ก็ประมาณนี้เลยกันนะครับทุกคนย้ำอีกทีนะครับว่าตัวเกมนะครับทุกคนจะเปิดให้เล่นประมาณ บ่ายสามหรือว่า สิบห้านาฬิกาไม่รวมเวลาเลื่อนนะครับถ้ามีการเลื่อนก็อาจจะเร็วกว่านั้นหรือไม่ก็อาจจะช้ากว่านั้นตามปกติของโคนามิอยู่แล้วนะครับก็ผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.